Josie in USA ทักทายจากเมืองเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกานะคะเพื่อนๆ วันนี้จะมาจะพามาชม ไปหาหน่อไม้นะคะ ไปชมบรรยากาศในการไปหาหน่อไม้ของโจซีนะคะเพื่อนๆ หน่อไม้ที่นี่จะไม่มีหนามนะคะ แล้วเขาก็จะขึ้นมา แค่รอบเดียวนะคะเพื่อนๆ คือ ช่วงเดือนนี้แหละค่ะ ช่วงเป็นช่วงเอ่อก่อนที่จะเข้าฤดูร้อนแบบร้อนมากอะ่ะ ตอนนี้อากาศจะดีๆแล้วเพื่อนๆ บางวันก็ สิบเจ็ด องศา บางวันก็ ยี่สิบ องศาอะไรเงี้ย ช่วงนี้แหละค่ะ เป็นช่วงที่หน่อไม้ออก อ่าฮะ เมืองอื่นเขาออกมานานแล้วนะคะ แต่ว่าเมืองเพนซิลเวเนียเนี่ย ที่โจซีอยู่เนี่ย มันเพิ่งจะออกมา ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ แต่คือตอนหน่อไม้ที่นี่นะคะ เขาจะออกมารอบๆข้างนอกกอก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ข้างในกอเนี่ยก็จะทยอยออก ปีหนึ่งได้เก็บแค่ช่วงนี้ละค่ะ สิ้นเดือนพฤษภาเนี่ย ก็ไม่มีให้เก็บแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ต้องรออีกทีก็นู่นแหละปีหน้า ก็จะออกประมาณปลายเดือนเมษาแล้วก็ทั้งเดือนพฤษภาเนี่ย จะออกตรงกลางๆหน่อยอะไรเงี้ย เก็บทันก็ทัน เก็บไม่ทันก็เป็นไผ่เลยนะคะ สวนที่เก็บเนี่ยนะคะเพื่อนๆ บางสวนมันไม่รู้ว่าจะไปขอใครอะไรเงี้ย เราก็ไม่รู้จะขอใคร เราก็จอดรถเก็บเลยนะ เมื่อวาน <laughs> จะสีไปเก็บเพื่อนๆ เราก็ไม่รู้จะไปขอใครนะไม่มีบ้านคนเนาะ เราก็เลยแวะ เห็นมันอยู่ข้างทางแล้วก็เลยแวะ เก็บเก็บไปโดนด่าค่ะ เราบอกว่าเป็นใครอ่ะ เขาบอกฉันไม่ใช่เจ้าของสวน แต่ฉันเป็นเพื่อนเจ้าของสวนอะไรเงี้ย เธอออกไปเลยนะ สวนนี้มันไม่มี มันไม่ ไม่ใช่ว่าเป็นสวนสาธารณะ มันเป็นสวนที่มีเจ้าของอะไรเงี้ย คือฝรั่งที่เขา ไม่ให้เก็บนะเพื่อนๆ ไม่ใช่เขาหวงไผ่เขานะคะ ไม่ใช่ว่าเขาหวงหน่อไม้นะเพื่อนๆ แต่ว่าที่นี่มันมีกฎหมายที่แบบว่า ค่อนข้างที่จะไม่ ไม่ ไม่เหมือนเมืองไทยนะ คือถ้าเราไปเจ็บไปเป็นอันตรายในสวนเขาอะไรเงี้ย ไปมีปัญหาในสวนเขาอ่ะ มันก็จะทำให้เราเอ่อ ฟ้องเขาได้นะเพื่อนๆ คือบางคนมันพูดง่ายๆเลย มันจอรออ่ะ มันจอรอ มันไปฟ้องเขา ก็คือเคยเคยได้ยินข่าวไหมคะ ที่แบบว่าโจรไปขึ้นบ้าน ไปขึ้นหลังคา ไปขึ้นบ้าน เขา แล้วทีนี้ก็โดนไล่ออกมา แล้วมันก็ไปกระโดด ลงจากระเบียง แล้วมันเจ็บ แล้วทีนี้มันเจ็บ มันบาดเจ็บ กระดูกหักอะไรมีปัญหา โจรชนะคดีนะเพื่อนๆ โจรฟ้องเจ้าของบ้านน่ะ ทั้งๆที่โจรน่ะมันไปขึ้นบ้านเขาอ่ะ กฎหมายที่นี่ก็แปลกๆเนาะ นี่ก็เหมือนกันค่ะ เขาไม่ได้หวงหน่อไม้ค่ะ แต่เขาไม่อยากให้คุณน่ะ เข้าไป ยุ่มย่าม บางทีคุณอาจจะไปแบบว่าเจ็บตัวในสวนเขาอะไรเงี้ย อือฮึ แต่บางสวนเขาก็ให้เก็บนะเพื่อน อย่างสวนที่อยู่ในคลิปที่ได้เก็บเนี่ย คือได้เก็บนะคะ ไม่ เขา เขาอนุญาตนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่โจสีไปขอเขาแล้ว และบางที่ถ้าเขาเขียนไว้ว่า ห้ามรบกวนอะไรเงี้ย เขาจะเขียนไว้ในกอไผ่เลยนะเพื่อนๆ เขากลัวคนเอเชีย เขา คงมีคนมาเก็บกับเขาแล้วแหละ มันคงมีกรณีนั้นแหละ แล้วเขาไม่อยากให้เข้ามาวุ่นวายอะไรเงี้ย ถ้าเรายังเข้าไปก็อาจจะเจอลูกปืนเขานะคะ อย่างที่เคยเล่าให้ฟังในคลิปก่อนๆ อือฮึ เพราะฉะนั้น ที่นี่เขาไม่หวงก็จริง แต่ว่า ถ้าเขาไม่อนุญาตก็อย่าเข้าไปนะเพื่อนๆ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตของเรานะคะ อือฮึ ก็ หน่อไม้ที่นี่ฝรั่งไม่กินหรอกค่ะ แต่บางคนไม่กินก็ยังแบบไม่ ไม่ชอบวุ่นวายกับใครอะไรเงี้ย อืม เขาชอบ ไพรเวท แล้วก็ไม่ไปวุ่นเนาะ ก็หน่อไม้เยอะค่ะเพื่อนๆ เก็บไม่ไหว เมื่อวานนี้ไปเจอ ในที่ที่เขาไล่อะเนาะ มันก็เพิ่งกำลังออก มันกำลังขึ้นเล็กๆ แต่พอมาเจออีกสวนหนึ่ง โอ้โห ขนไม่ไหวเลย ขนกลับไม่ไหว วันนี้ก็ว่าจะไปดูอีกที ไปดูอีกรอบ เดี๋ยวจะ เก็บ ภาพบรรยากาศมาฝากนะเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็จะอยู่ในกอไผ่นะคะ ยัง ยังวนเวียนอยู่ในกอไผ่นะคะ เสาร์วันเสาร์อาทิตย์นั่นแหละค่ะ ถึงจะได้มีโอกาสไปขายของค่ะเพื่อนๆ อือฮึ ว่างๆแล้วก็แวบๆไปเนาะ ไปเก็บมาไว้ เพราะว่าที่นี่หน่อไม้ที่นี่ถ้าทำเป็นนะคะ เอามาทำซุป เอามาทำหมกอะไรก็อร่อยค่ะ อือฮึ แต่ถ้าทำไม่เป็นอย่างที่บอก มันจะฝาดนะคะ หน่อไม้จะไม่ขมนะคะ แต่จะมีรสฝาด แล้วก็ กลิ่นจะหอมเหมือนข้าวโพดนะคะเพื่อนๆ ถ้าทำเป็นทำดีอะไรเงี้ย มันก็จะมีไปดึงรสหวานออกมา แล้วก็ได้ความกรอบอร่อย ก็จะอร่อยไปอีกแบบค่ะ รสชาติจะอร่อยไปอีกแบบของ กับของบ้านเรานะคะ มันจะแตกต่างหน่อย แล้วก็ เอ่อ ถามว่าทำไมโจสีไปคนเดียว หวงกอไผ่เหรอ ทำไมถึงไม่ชวนคนอื่น คืออย่างนี้ค่ะ น้องที่เคยไปด้วยอ่ะ เขาเรียนหนังสือค่ะ น้อง น้องเขาเรียนหนังสือ แล้วก็เขาไม่ว่าง เขายังไม่ได้สะดวกอะไรเงี้ย น้องก็ไม่ได้ทักมาเนาะ แล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าหน่อไม้มันออกด้วยอะไรเงี้ย เราก็เลย ไม่ได้ชวนน้อง แล้วก็ พี่ที่ไปด้วยกันใครอ่ะ จุสีก็ไม่มีเพื่อนเนาะ เพราะว่า ที่นี่นะเพื่อนๆ บางทีบางคนเขาก็ทำงานทำการเนี่ย เขาไม่มานั่งตั้งตารอเก็บหน่อไม้อย่างเดียวหรอกค่ะ สวนไหนที่มันพอไปได้ไป คนเดียวได้ จุสีก็ไปคนเดียวนะคะ ส่วนไหนที่ต้องการเพื่อนอะไรเงี้ย ก็จะไปกับลูกอะไรเงี้ยค่ะ รอลูกเลิกโรงเรียนหรือว่ารอแฟนเลิกงานก่อนอะไรเงี้ย เพราะว่า บางสวนเนี่ย มันก็ อย่างที่ถ่ายวิวมาให้ดูนะเพื่อนๆ มันก็ติด เอ่อ เขาเรียกว่าไงนะ ติดถนน ติดทางโล่งโปร่งที่เราแบบว่า ถ้าเราเจออะไรไม่ดีไม่งามอะไรเงี้ย เจอโจร เจอ คนอันตรายอะไรเงี้ย เราก็สามารถวิ่งมาได้ง่ายๆอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีนะคะ พวกขี้ยาอะไรเงี้ยเขาก็ไม่เข้ามาสวนไผ่หรอกค่ะเพื่อนๆ เพราะมันเป็นตอนกลางวันและไผ่ที่นี่มันโล่งๆมันไม่ได้รกอยู่ในป่าอะไรเงี้ย อือฮึ เพราะว่าสวนที่อยู่ในป่าเนี่ยมันจะมีลูกเห็บนะคะ ตัวเห็บ แล้วก็ ที่นี่ไผ่ที่นี่ เวลาไปเก็บหน่อไม้เนี่ย เขาจะเกิดตามรากเนาะ ราก ไผ่เขาโน้มมาถึงตรงไหนเขาจะเกิดถึงตรงนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ารากเข้ามาถึงตรงไหนอะไรเงี้ย แล้วเขาจะไม่มีหนาม ถ้าเขาไม่มีหนามเนี่ย มันก็จะไม่อันตรายหรอกค่ะ ไปเก็บ มันก็จะไม่คันไม่คายอะไร แต่ว่า สิ่งที่อันตรายก็คือว่าพืชที่มันเป็นพิษนะคะ เขาเรียกว่า poison ivy นะเพื่อนๆ พืชที่มันเป็นพิษก็มันก็เหมือนส้มเกี้ยงบ้านเราอ่ะ ภาษาอีสานเขาเรียกหมากเกี้ยงอ่ะ แต่ภาษากลางจูสีไม่ทราบนะคะ ว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่ว่าที่นี่มันไม่ได้มีสายพันธุ์เดียวนะคะเพื่อนๆ จูสีก็ดูไม่ค่อยเป็นละค่ะ ต้นไหนพืชมันมีพิษหรือไม่มีพิษอ่ะ แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าอย่าทำเป็นโจสีนะคะเพื่อนๆ เมื่อวานนี้กลับมาคันหมดเลยอ่ะ เพราะว่าโจสี ใส่เสื้อแขนสั้นไปเมื่อวานมันค่อนข้างร้อนนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาว อันตรายมากเลยค่ะ มันมีต้น poison ivy เยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆ บางทีอ่ะเหมือนกับต้นไม้ธรรมดา แต่เขาบอกว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบว่า poison มันจะเป็นใบแบบสามแฉกอ่ะ อือฮึ แล้วเวลาโดนพิษมาแล้วเพื่อนๆมันจะเป็นตุ่มเป็นหนองออกมาเลยนะ อันนี้ก็น่ากลัว และอีกและไอ้สิ่งที่น่ากลัวเวลาเข้าสวนไผ่ก็คือว่า มันจะมีเห็บค่ะ เห็บที่มันมากับกวางอ่ะ เพราะว่าหน่อไม้นี่กวางชอบทานกินนะคะเพื่อนๆ กวาง อันนี้เราไปแย่งกวางมากินนะ มันไม่ใช่ไปแย่งฝรั่งนะ เพราะฝรั่งเขาไม่กิน ฝรั่ง เอ่อ กวางเขาจะออกมากินแล้วทีนี้เห็บที่มันติดกับกวางมาน่ะ มันก็จะอาจจะร่วงหล่นกับแถวๆกอไผ่บ้างอะไรเงี้ย พอเห็บมันมากัดเราอ่ะ มันก็จะทำให้เราเป็นโรคนะคะ โรคที่เกิดจากเห็บกัดนี่เพื่อนๆ แต่ว่าเห็บไม่ได้มีโรคทุกตัวนะคะ เจอบางตัวที่มันมากัด ที่มันมีโรคแล้วมันมากัดเราอ่ะ โอ้โห เป็นไปยันตายเลยนะเพื่อนๆ ตอนนี้ที่อเมริกาเขายังไม่มี ยารักษาโรคที่เกิดจากเห็บกัดนะคะ เพื่อนๆ ที่สิ่งที่มันน่ากลัว เวลามันมีกอไผ่กอนึงไม่มีใครหวงเลย แต่ว่ามันเป็นป่า ป่าที่แบบ โอ้โห หน่อไม้เยอะมาก คลิปเมื่อปีสองปีที่โจสีเล่าให้ฟังอะ หน่อไม้เยอะมาก เยอะกว่านี้แล้วหน่อใหญ่ด้วยเพื่อนๆ ไม่ได้เล็กแบบนี้นะ แต่ว่าเห็บเยอะ เยอะจนแบบขนหัวลุกเข้าไปไม่ได้เลยอะ แค่เดินยังไม่เก็บหน่อไม้เลย เห็บเต็มรองเท้าแล้วอะ อุ้ย พูดมาแล้วก็ขนหัวลุก อืม เยอะจริงๆค่ะ เนี่ย เราก็เลยไม่เป็นไร เอาหน่อเล็กหน่อน้อยเก็บเยอะไป เก็บเยอะๆเอาอะไรเงี้ย แต่ที่นั่นน่ะ โอ้ แต่น่าเสียดายนะ ไม่รู้จะยังไง ฉีดแล้วนะคะเพื่อนๆ ฉีดยากันเห็บ ฉีดทุกอย่างแล้วนะ ก็เอาไม่อยู่ค่ะ มันก็ยัง มันก็ยังติดมา เฮ้ยไม่เอา เราป้องกันชีวิตเราไว้ก่อนค่ะ <laughs> เราเราเราไม่กลัวเราไม่กล้าเข้าป่าไผ่ เนี่ยก็จะมาเล่าให้ฟังสำหรับคนที่มาอเมริกาใหม่ๆเนาะอาจจะไม่รู้เรื่องนี้ว่า โอ้โหห้าวหาญไปเก็บ เข้าไปเก็บในป่าอะไรเงี้ยมันมีเยอะแยะนี่ ระวังนะคะ ต้องระวัง โรคที่เกิดจากเห็บเนี่ยนะคะเพื่อนๆมันจะคล้ายๆรูมาตอยด์อ่ะ มันจะเป็นโรคที่แบบว่า ปวดตามไขข้อกระดูกอ่ะ เวลาร่างกายเราอ่อนแอพักผ่อนน้อยเนี่ยมันก็จะ เป็นตลอดเลย จะเป็นไข้สูงแล้วก็ปวดตามข้อปวดแบบทรมานนะคะ ยาที่เขารักษาก็จะเป็นยาที่ ใช้กับรูมาตอยด์ พวกนี้เป็นยันตายอ่ะโอ้ทรมานไม่เอาอ่ะ รูมาตอยด์รูมาตอยด์นี่หนักกว่าโรคเกาต์นะเพื่อนๆโรคเกาต์นี่ว่าหนักแล้วนะ แต่รูมาตอยด์นี่หนักกว่านะ ยาที่รักษานี่ถ้าหนักๆนี่เขาจะใช้สเตียรอยด์นะคะ สเตียรอยด์เวลาคุณฉีดจะทำให้กระดูกคุณพรุนนะเพื่อนๆ ฉีดมากๆ คนที่ใส่สเตียรอยด์นี่ ฟันจะผุ ฟันจะหลุด กระดูกพรุน อาจจะเป็นโรคกระดูกพรุน สูงๆหน่อย ก็จะทำให้เตี้ยกระดูกมันหดนะกระดูกมันพรุนอ่ะ อันตรายนะคะ แล้วก็จะทำให้ตัวบวม หน้าบวม คืออ้วนแบบบวมๆอ่ะ เออ ถ้าโดนรูมาตอยด์เยอะเออไม่ใช่ สเตียรอยด์เยอะๆอ่ะ เออพวกรูมาตอยด์จะจะได้ไปลองลองไปศึกษาดูค่ะว่า เขาใช้ยาอะไรรักษาก็คือยาที่แรงที่สุดอ่ะ อือฮึ ก็จะประมาณนั้นนะคะเพื่อนๆเจสซี่ก็เลยกลัวค่ะ อยากได้เราก็อยากได้แหละ แต่ว่า ชีวิตแล้วก็ เอ่อสุขภาพเราต้องมาก่อนเนาะ อย่าไปอยากได้อะไรที่มัน <laughs> มันทำให้เราต้องเจ็บในภายหน้าก็ก็ไม่เอาเนาะ วันนี้ไม่มีเพื่อนช่วยเก็บนะ ไม่มีลูกชายไปด้วย เก็บคนเดียว เก็บกองกองไว้แล้วก็ค่อย